เราจะมาทำ QR Code แบบมืออาชีพกันนะครับ แบบซ้ายมือนะครับผมไปดูในคลิปได้เลย
Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
สวัสดีครับและเราก็มาถึงคลิปนี้นะครับ เราจะไปทำ QR Code กันอีกแบบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับด้านล่างนี่คือ QR Code แบบที่เราทำกันปกตินะครับ มันจะดูแบบเห็นจุดดำๆพวกนี้ไหมฮะ มันจะดูแบบรกๆ มันจะดูเยอะๆนิดนึงใช่ไหมครับ แบบว่าเป็นจ้ำเป็นจ้ำเยอะๆหน่อยเนาะ แต่ว่าเราเคยเห็น QR Code ที่แบบว่ามันดูสะอาดกว่านี้ไหมครับ QR Code ที่แบบ ลายจุดดำๆเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยๆ แล้วก็ใหญ่ๆนะฮะ ดูง่ายนิดนึงนะฮะ แล้วก็เวลาที่แบบว่าเราเอาไปทำบิลบอร์ด เอาไปทำป้ายโฆษณาหรืออะไรเงี้ย มันทำให้แบบดูแล้ว QR Code มัน จะแบบเขาเรียกว่า ส่วนที่เป็นสีดำอาจจะน้อยกว่าสีขาวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันมีเทคนิคการทำยังไงนะครับ แต่มันก็ใช้ได้ด้วยกันเหมือนกันเลยนะครับผม แต่ว่าวิธีการทำนั้นต่างกันนิดเดียวครับ ก็ขั้นแรกเลยนะครับ ให้เรามาที่ Google Chrome นะครับผม Google Chrome เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผม ก็เราก็ทำตอนนี้คือผมได้เปิดตัว ช่อง YouTube ผมไว้แล้วนะครับผม นี่ก็คือช่อง YouTube ที่เราจะเอาไปทำ QR Code นะครับ อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วจุดสามจุดนะครับ เราก็อย่าห้ามลืมเวอร์ชัน Desktop ตรงนี้นะครับผมเวอร์ชัน Desktop นี้นะครับผมเมื่อเราได้เวอร์ชัน Desktop แล้ว ให้เรามาติ๊กตรงนี้นะครับผมตรงที่เป็นช่องของเราแล้วก็ Your Channel นะครับ เพื่อเข้าสู่หน้า Channel ของเรานะครับผม ตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นหน้า Channel ของเราจริงๆละ อ่ะหลังจากนั้นนะครับผมอย่างที่ผมเคยสอนเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ให้เราแตะตรงที่ ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นแตะตรงนี้นะครับผมตรง Copy นะครับผม เมื่อแตะเสร็จแล้วนะครับผม กลับมาที่จุดสามจุดนะ แล้วก็เดี๋ยวนะ กลับมาที่เลขสามตรงนี้นะครับผม และหรือว่าจุดสามจุดก็ได้นะอ่ะจุดสามจุดดีกว่า แล้วเราก็เปิดแท็บใหม่นะครับผม จากนั้นเนี่ยนะครับให้เราเข้าแอป เอ้ยเว็บไซต์ดีกว่า เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Bitly นะครับ Bitly นะครับผม เมื่อเราเข้ามาในเว็บไซต์ Bitly แล้ว Bitly เนี่ยหน้าตามันจะเป็นแบบตัว B สีส้มนะครับผม B สีส้มแล้วก็มีวงกลม ให้เราแตะที่ Bitly Bitly เนี่ยครับ เราจะเอา copy ยู อาร์ แอล ตรงเมื่อกี้นะครับผม เห็นไหมฮะ จะมี shorten your link นะครับผมให้เราเอา ยู อาร์ แอล ที่เรา copy เมื่อกี้นะครับ มาวางนะครับ มันจะยาวมากเลยเห็นไหมครับ ปุ๊บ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  แล้วจากนั้นให้เรากดที่ shorten นะครับ shorten ก็คือทำให้มันสั้นนะครับผม จากนั้นนะครับเมื่อเรากดไปแล้วนะครับ มันจะมีอันนี้ อ่า เห็นไหมครับ สามศูนย์ บี อาร์ ดับเบิลยู โอ นะครับ ตรงนี้นะครับผม เมื่อเรากดไปแล้วเราก็จะได้ ยู อาร์ แอล ที่สั้นแค่นี้เองนะครับ ให้เราแตะที่ copy ตรงข้างบนนี้เลยนะครับ ปั๊บ copy สีเขียวแล้ว เรา copy ไปแล้วนะ จากนั้นนะเราก็มาที่แอปนะครับผม จำได้ไหมฮะ เราเคยใช้แอปนี้นะครับผม สร้าง คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็มาที่สร้าง คิว อาร์ Code เลย วิ่ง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 อ่า จากนั้นเรามาทำตรงนี้เลยนะครับผม ตรงเว็บไซต์นะครับผม เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วนะครับ เราก็ทำการ paste นะครับ ยู อาร์ แอล ของเราด้วยการกดค้างไว้นะครับ กดค้างไว้แล้วหลังจากนั้นก็กดวางนะครับผม แล้วก็เมื่อเราวางเห็นไหม ยู อาร์ แอล ของเราจะสั้นมากเลยนะครับ เมื่อเรา ยู อาร์ แอล สั้นนะครับ คิว อาร์ Code ที่ได้นะครับ ก็จะแบบนี้นะครับ สวยงามเห็นไหมครับ เห็นข้างบนไหมครับ มันจะแบบสะอาดสะอาดโล่งๆหน่อยนะครับ เทียบกับอันแรกที่แบบว่ารกๆเยอะๆนะฮะ เราก็ทำการบันทึกนะครับผม เราก็จะใช้ ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ ในการที่จะไปทำนู่นทำนี่นะครับผม แต่ทำหน้าไม่ได้นะฮะ ยู อาร์ แอล ตรงนี้ แล้วเราอาจจะเลือก template ก็ได้นะครับอ่าเห็นไหม template scan me หรือว่าตัวนี้ ซึ่งคือตัวนี้มันจะเป็น วี ไอ พี เนาะ มันจะเสียตังค์เราก็ไม่เอาดีกว่า ตรงนี้ หรือว่าเราจะมาแบบเป็นแบบนี้นะ ก็ทำได้นะครับผม แบบนี้ก็ทำได้นะครับผม แล้วก็อะไรอีกล่ะ โปสเตอร์แบบนี้ไหมแจ่มเลย เห็นไหมสวยงามนะครับผม แบบนี้นะได้หมดนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับว่าคุณจะเอา ยู อาร์ แอล ที่ได้นั้นไปใส่ template อะไรนะครับ แล้วก็ ยู อาร์ แอล ตัวนี้สร้างได้หมดเลยนะครับผมก็เป็นอันจบเท่านี้ครับ ง่ายมากเลยเห็นไหมครับ ง่ายด้วย แล้วก็ทำด้วยมือถือเครื่องเดียวเลยนะครับผมก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดติดตามช่องผมด้วยนะครับผมก็จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับผม คนทำคลิปเนี่ยสำคัญสุดก็คือกำลังใจนั่นแหละครับ subscribe กับกดไลค์หรือว่ากดแชร์ก็ได้นะครับผม หนึ่ จากว่าคนทำคลิปเนี่ยก็เนาะต้องแบบ มานั่งทำคลิปตัดต่อนู่นนี่นั่น แล้วก็พูดอยู่คนเดียวนะครับ เวลาพูดอยู่คนเดียวแบบนี้คนอื่นก็จะมองแบบเฮ้ยนี่มันผีบ้าอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะก็จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ก็ ฝาก ไว้เท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปหน้านะครับ เราจะทำอะไรเดี๋ยวคอยติดตามนะครับ ถ้ากด subscribe กดกระดิ่งแล้วมันก็จะเด้งไปเลย มันก็จะเด้งไปที่ ช่อง YouTube ของคุณเวลาที่มันมีคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ